นี่มันกี่ตัวเนี่ย โห 2 4เฮ้ยโห
รวมๆแล้วประมาณ14-15 ตัว
14 15 ตัว
บ่อตกปลาที่ให้มากกว่าบ่อตกปลา บ่อส่วนตัวขนาด 42 ไร่ กว้างมากๆ บรรยากาศดีเงียบสงบบ้านดีระดับรีสอร์ท มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้ครบถ้วน นอนสบายพักผ่อนชิลๆ อากาศเย็นๆ สบายมากๆ
สายแคมปิ้งห้ามพลาด ลานกางเต็นท์กลางน้ำ บรรยากาศสุดชิล มีห้องน้ำให้แถมปิ้งย่างได้ด้วย
แป๊บเดียวบ้านสองเขาได้ปลาแล้วจ้าแล้วเราล่ะหลังจากพยายามตกปลา
เขาได้แล้วนะคะ บ้านสองได้แล้วนะ กระพงบ้านพี่จิ๋วอีไซนะ
ไม่นานเราก็ได้ปลาเหมือนกันนะ
สวยๆเลยปี
นี่กระพงไซส์สวยเลยนะคะ บ่อตกปลาพี่จิ๋วฟิชชิ่งแคมป์ใครอยากมาพักผ่อนมาตกปลาชิลๆแนะนำที่นี่เลยค่ะ
เป็นไงได้กี่ตัว
รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์นะ ผลงานติดตามในช่องแดงจ้า จะตกปลาหน้าบ้านหรือจะพายคายักไปชิลๆตกปลาหรือจะพายเรือเล่นก็ได้ หรือจะปั่นเรือเล่นชิลๆก็ได้ สนุก สนุกมากลองมาแล้ว